ยน acting ไปเรียนนู่นเรียนนี่ทีแรกเรายังคิดแน็กโตมามันเพี้ยนมาวะ นึกออกวะทีแรกเรานี่แน็กมันเพี้ยนมาวะมันโตขึ้นมานะแต่พอได้คุยปุ๊บ พอหลังฉากเวลาเรานั่งคุยกันสองคนนะ นั่งคุยกันสองคนแน็กแบบ แม่งตีดมาก artist แบบศิลปิน คิดแบบ เป็นเด็กดีอ่ะจิตใจดีคิดดี แต่เอะอะก็จะขอเจตสกีเขาเหมาะกับกามินแล้วล่ะกามินก็แบบเพิ่งเจอไม่กี่ทีนะแต่กามินแบบ ธรรมชาติ แต่หน้าตัวจริงสวย หน้าตัวจริงสวยมากกามิน น่ารัก แล้วเรารู้สึก เฮ้ย แบบ โชคดีอะโชคดีที่เคมีสองคนเขามาเจอกันนะ แน็กกับกามิน คือในโลกใบนี้ คิดดูดิคนอยู่กันคนละซีกโลกอะ มันจะมาเจอกันเนี่ยด้วยอะไรหนึ่งบุญ สองเคมี ถูกไหมที่เขามาเจอกันน่ะมาเจอกันได้สาม เล่ากันเยอะเดี๋ยวไว้วันหลังมาคุยกันต่อดีกว่านะฮะเรื่องแน็กกับกามิน เพราะว่าเดี๋ยว เรากำลังจะทำโปรเจกต์ต่อไปกันอยู่นะฮะ ระหว่างแน็กกับกามินแล้วก็ครอบครัวของเราเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะ เพราะว่า เดี๋ยวก็ฝากไว้แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันตลอดนะว่าโปรเจกต์ต่อไปของ พวกเรานะครับแล้วก็น้องแน็กน้องกามินเราจะทำอะไรกันต่อนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรสนุกสนุกกับครอบครัวเราใน TikTok เนาะก็ฝากตามกันดูใน TikTok ช่องเปิ้ลนาคอน Channel กันนี้ด้วยแล้วกันเนาะรอดูกันติดตามรอดูกันนะคืนนี้นอนหลับฝันดี ฝันเห็น ชาลีและกามินเขารักกัน แค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายครับ